ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันสร้างสรบคนเระยัติยอตไทยใต้แนวคิดอย่าขอนึกขอสารศาสตร์ควรทำก่อนต้องดเนิการต่อลลัพแห่งประวตบทควช้ภายในความตั้นใและสถาบันรทรจท่านผู้เล่